สวัสดีครับผมโอ้มองมาเมื่อวานนี้มื้อนี้ก็มีลูกค้ามาเลยเนี่ยนี่
ผ่าน ผ่านป่าที
เออผ่านปลาพันมามีแต่สุดยอดเลยเนี่ยผ่านปลาท่านกแก้วครับ
อ่าเอาเลยครับ
เออ เออบ่วงมองก็มี
อันนี้ไม่ผ่านนะครับ อันนี้ อันนี้ผีปอบอันนี้ครับผีปอบเนี่ยอันนี้ครับผีปอบเออผีปอบปลาเนี่ย
ปอบ ปอบปลา
บอกว่า
ผ่านนี่พอกระเถินเทียได้เทียบ่
เออผ่านนี่พอก็เถอะอันนี้ผีปอบอันนี้ครับสั่งทองซะไป
เออจะสิไปเอาไฟจี้เสื้อได้หัวหน้าเด้ ยอมมองเดียวนี่แหละมองไฟ อย่าสูบตกเสื้อนี่แหละ
มีมีแต่สาวตามองเก็ตเนี่ยมองแป้นเนี่ย
เฮ้ยเล่นซาตเอาเอาหันมานำเอาสามสิบตามาจากเก้าต่อสิบต่อ
เออ เสาห้าผมว่า
บางคนเขาจะเขาจะดูเล่นเนาะ
สามสิบ
บางคนเออ
สามสิบก็ได้ สามสิบมาจาก
ห้ากับ
ห้า
กับเสาห้า
เออสั่งเรื่องแล้วผู้สั่งเออ
อ๋อ
เสาห้านี่เล่นคำเล่นเสาห้าเล่นทับเสาห้าเด้
แม่นเหรอ
เออ
ตอนละร้อยบ่อ่ะตอนละร้อยจ่ายสองตอน
อ่าพันมาเลือกเบิ่งแล้วเบิ่งผมเอาเริ่มมาเรื่อยๆเลยเนาะอุปกรณ์กันเลยดิตะกั่วก็มีแล้ว ตะกั่วก็มีสองเบอร์พี่น้องเบอร์หกกับเบอร์เจ็ด
เอาแตะการเรือใบมาบ่เนี่ย
เสือกกัดได้ขึ้นสิบห้าบาทมาได้เสือกหัน
การเรือใบบ่ ฮะ
สิบห้า
ขึ้นแล้วเนาะการเรือใบเมื่อหรอ
ถ้าเป็นมัดก็อยู่ระหว่างร้อยสามสิบ
โอ้
มัดหนึงมัน
ขึ้นเบิดเนาะมองแพง
ได้อยู่เอออันได้ในร่อนก็มีในเบอร์
อืม
สี่เบอร์หกสี่กับหก
ไปก้อนเมียน่ะไปเที่ยวนคร
อ่า
ไปเจอบ่น่ะไปเจอสินี่
เชือก
ออกไปแปรมองอยู่บ้านนอกเลยนะ
อ๋อค่ายบ่แต่งครับ
แต่งหมดละ
อ๋อ
เชือกสองมิลก็มีเด้อพี่น้องเด้อสองมิลแต่ว่ามันบ่แม่นการไก่แต่ว่าการนี่ก็อาจโอ้ได้การอยู่เด้
มาเด้อ
พิสูจน์แล้วการนี่ก็คืออยู่ คืออยู่
บัว มันบัวบัวหลังกันเลยเนาะ
เออ มันเป็นแบบ
ใช่มันยังน้อยเนาะสมองน้อยเนาะสมองน้อยเนาะอันส่งมินตัวนี้
เนื้อเนียน มอง เออ ได้
ได้เนาะ
สองมิลมันแน่นเด้
อ๋อ
เชือกมันแน่นลังดี
เนาะ
อืมเข้าท่าอยู่คือเห็นมันคือแล้วเลยเอามาลองเบิ่ง
ปลาปลา ต้องเอาส่งมินเครื่องผมไหมฮะ
อืม
โอ้ยบ่ไล่บ่ได้มองมองโรงแรมกาบางทีนี่
ในเฮ็ดลูกแล่นแล้วนี่มื้อนี้แหละ
มันได้เหรอไล่ดวงเลย
นี่แหละลงไปนี่แหละสามตอนเลยนะเฮ็ดสามตอน14 เซนเจ้าของนี่แหละนี่ในเฮ็ดก่อนสี่
อืม นี่ฮะ
สามตอน
เพราะว่ามึงไล่มึงบ่คล่องฟันเลยไม่หรอ
ได้ได้
อ๋อมึงไปไหนบรรทุกมาท้ามันใกล้เคียงมาเด้อไงอะไรไหม
ไปเลย แล้ว
ทำพ่อท้าทำพ่อท้าจะปลามาเด้อ
มันพอกเท่าจำปาเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ได้แต่ว่ากำลังไม่เพิ่นสนใจก็สั่งบ่เกินสองมื้อฮอด
เออ ราคาราคาทำทาอุเทน
เป็นกันเองเป็นกันเองอืม
บ่ต้องไปบ่ต้องไปในเมืองเลย
ดูสิกันซะแล้วแต่อยู่นี้มีเอ่อบอกเพิ่นก่อนแล้วราคาเพิ่นจังคือโทรเข้ามาเลย
เออ
เดี๋ยวจังคุยกัน ราคา
อืม
เว้าก่อนบ่ได้
ได้หลายรถเลอะรถเนาะ
เออเขาซื้อหลายซื้อสองสามตอนเขาก็ลดให้สิบยี่สิบสามสิบบาทก็ว่ากันไป
มีแต่การเรือใบเอามาบ่
อ่า
เอาเถอะขายของแล้ว
อันมีแต่ตาเรือใบ
ไอ้บอกไปเนาะ
อืมเรือใบก็มีกาอื่นก็มีกาอื่นก็คือมองแปดเซน
ตามที่นี่ แปดสิบแล้วนี่
แปดเซนก็คือค่ายเรือใบแหละ
เจ็ดสิบไม่มาเอาตัวที่บาทแปดสิบนี่
เออ แปดเซนก็สองร้อยสี่สิบ
อ๋อแปดสิบสามคุณแปดสิบเงา
สามสิบตา ทับสาวดิ
โอ้ไปบวงสะบวงเนาะแปดสามยี่สิบสี่เนาะ
อืม
ห้าสิบตาก็ซ้ำนี่บัวเนาะห้าสิบตา
โอ้คักเลยพอดี
ก็ว่าสองหวานเนาะ
เหงาหลายบ่ได้มองน้อย
เออ
มันยาก
ถ้าเปล่าพอดี
อันนี้มองสิบสี่เซนทับยี่ห้าลึกยี่ห้าตาพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวตาเรือใบ
อืม
แล้วก็ มองสิบหกเซนทับยี่ห้ายี่สิบตา แล้วก็มองสิบสองอีกเด้สิบสองก็ทับสาวห้าสาวห้าตาคือกันสิบสองก็มีได้นี่
เลย
ห้าตอนเอามา
บ่สิบสองบ่มักบ่ถึกสโลอืม
เอามาไว้ เพื่อคนกระเจ้าเอ็ดช่องเด้งเด้
อืม
ตามนี้แหละพี่น้อง
เอากาวมาพร้อมไหมไข่นะ
ฮะ
กาวปลาเหลี่ยมเนี่ย
กาวอีพ็อกซี่เนาะ
ติดเออติดปลาไว้บางทีคน
แม่น แล้วก็ต้องมีอันกาวประปาที่คนมักเฮ็ดอันป้อมมอง
เออ
แล้วก็ต้องมีท่อ
พอเออ
ท่อป้อมมองไว้อีก
เออพอเลยครับมาเลย
ท่อท่อนิ้วเหรอหกหุ่นบางคนก็ใช้หกหุ่นเด้บางคนก็ใช้ท่อนิ้ว
นี่ดิข้าวเหนียวบัว
ฮะ
ข้าวเหนียว
ท่อนิ้วหกหุ่นเด้บางคน
หกว้ายของคุณกระน้อยทอดสมีเนี่ยทอดกี่
ฮะ
นิ้วนึงเอารุ่นนี่
บ่บ่นิ้วนึงมันก็ตั้มมันเนี่ยเติบอยู่เด้ใส่อยู่หลังบ้าน
นิ้วนิ้วนึงเนาะสมีเนาะน้อยกว่านี้น้อยนึง
เออเออน้องก็นี้น้อยนึง
น้อยกว่านี้น้อยนึง
นี่ละตามนี่ละสินค้าก็ได้พุ่นทางล่างผมก็มี
มีบ่วงมองสาวอ๋อ
มีแต่สิบแปด
ฮะ
สิบแปด
อ๋อเนี่ยเป็ดอ๋อสี่บาท
นี่
<laughs> สามบาทไป
แพงวัดพี่น้องเอ้ยของก็คือนั้นยางดำมันก็ได้ขายพุ่นละสิบห้าพุ่นละนี่
อืมคู่ละสามสิบบ่
สิบห้าอันนี้ก็ได้ยี่สิบห้าอันนี้ก็ร้อยสี่สิบอันนี้ก็แปดสิบ
อืม
เชือกก็ม้วนละสิบห้าแล้ว
เอาที่เอาสันมาพร้อมไหมมาค่ายพร้อมไหมไม่ได้สันมาค่ายพร้อมก่อนเลย
เออ อันที่สี่น่ะ
อืม
ที่สี่มีคนใช้อยู่อะมันบ่มัน
มันก็มีมือเฮียบ้านเขาเฮียไหมเว้ยเถอะเลย
อันนี้ก็จิมจิมก็ยี่สิบบาทพอดีนี่
อ๋อ
อันน้อยสิบ
เอานี่แล้วเขาสูบมงนี่เนาะ
อันนี้สาวพอดีไปแปลงก็ยากอยู่เนาะ
บ่ได้แต่แต่แต่ดวงบ้านเขานี่ลูกแรกไหมเนาะ
ได้ปะ
แต่ดวงนี่เด้ดวงผู้เด้
บ่แล่นน่ะ <laughs> ย่างเอา
แนวมองเก้าผสมพร้อมอีกแล้ว
เอา ตามนี้แหละพี่น้องบ่วงหมองก็มาแล้วมื้อนี้
เออ
ไปจัดบ่ได้มองเก็บมองกันพุ่นอ่ะ ตู้เย็นห้างพุ่นแล้วนี่ เออแล้วเลยหนู ให้เออกันหนูเด้ตู้เย็นห้าง
หนูเนาะ เนี่ยมีตู้เย็นมาขายด้วยไหมตู้เย็นห้าง
สองร้อยสามร้อยเนาะ
เออ
ซื้อไว้ซื้อมอง ได้การได้หันบ่ได้ใช้แล้วมันบ่เย็นแล้วมันดังพร้อม เอาเดี๋ยวมีมาใหม่ยังลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะสั่งมองน้อยมาอีกบัดนี้
แค่นี้แหละเออ
เออขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม
กูหาเผียไปเมียกูไปเอิ้น
อ้าวพอดีเลยพี่น้อง มองมาฮอดป๊อบกับลูกค้าก็มารับเลย เออตักตอนทำ
สามครับสาม
สามเนาะแน่นอนมันบ่แม่นเกินเหรอ
สามครับหนึ่งสองสาม
เอาทั้งเสือกทั้งมองทั้งน้ำกรดทั้งป้อมเนาะ
แปดสิบบาท
มีครบเซตอยู่นี่เนาะมักเสื้อบวงก็มีเนาะหัวหน้าเนาะ
มาเป็ด เออ
เอา
มา มาเป็ด
สุกม่านเด้อม่านเด้อ
เออ มา มา มาตบมือใส่เลยตบแต่
เออเอา เอามานมานมานเออจะสิเป็นม่านค้อนเนาะแหล้วม่านม่านปลา
มามาเออเออ มาเป็ดสิบบาทได้ปีเนาะ
เออมาแปดสิบบาทอ่ารับไปแล้วอีกสามตอน
ด่วนๆเนี่ย
อ่า
มื้อนี้มือจบมือดีเด้มื้อนี้
มือนี้มือจมมือดี มือนี้อีกเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกของพี่น้อง